สลับไปดูอีกข่าวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมตำรวจเขาเข้าไปบุกทลายบ่อนแต่เป็นบ่อนออน้ไลน์แล้วอย่างหรูเลยนะ
โอ อืม
คือไปเช่าพูลวิลล่าหรูกลางเชียงใหม่
โอ้โห
มาเป็นสถานที่ทำงานของแอดมินเว็บไซต์พนันออนไลน์ฮะมี 2 เว็บไซต์ใช้ออฟฟิศเดียวกันเป็นออฟฟิศกลางพูลวิลล่าหรูเนี่ยมีผู้ต้องหา
อืม
12 คนคุณผู้ชมของกลางมากมายนะครับประเด็นก็คือว่าคือเงินมันต้องเยอะขนาดไหนถึงขนาดใช้ออฟฟิศเป็นพูลวิลล่าหรูอ่ะคุณคิดดูเขาบอกว่าเงินหมุนเวียนกว่า100
อืม
ล้านบาทต่อเดือนนะ
ต่อเดือนนะ
ต่อเดือนเดือนหนึ่งได้เป็น100
เออ
ล้านบาทถึงมาเช่าพูลวิลล่าหรูมาเป็นออฟฟิศของเนี่ยแอดมินน่ะเว็บพนันออนไลน์ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมด
ออฟฟิศ
12 คนนะคุณผู้ชมที่จับมาเนี่ยเป็นผู้ชาย
โอ้โฮ
4 คนผู้หญิง 8 คนนะแล้วที่น่าตกใจก็คือคนที่อายุน้อยที่สุดในแก๊งเนี้ยอายุ 18 เท่านั้นเองนะ
อืม
เนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะมีตั้งแต่อายุ 18 ถึง 36 ซึ่งตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบก.ปอท.เขาเข้าไปจับคาพูลวิลล่าหรูในอำเภอแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นของกลางเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับคอมพิวเตอร์ 16 เครื่องนะแล้วยังมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีก 5 เครื่องสมุดบัญชี 28 เล่มบัตร ATM อีก 28 ใบแล้วก็โทรศัพท์มือถือ 53 เครื่องนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือตำรวจเขาสืบจนเจอว่ามีเว็บไซต์พนันออนไลน์อยู่ 2 เว็บนะจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์โดยที่ไอ้ที่ทำการของเว็บไซต์พนันออนไลน์ 2 อันเนี้ย
อืม
ก็คือพูลวิลล่าหรูนี่แหละเขาก็เลยขอหมายค้นเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เจอผู้ต้องหา 12 คนเนี่ยทำงานเป็นแอดมิน
ครับ
กำลังแชทตอบลูกค้าเลย
โอ้โฮ
ทีนี้พอไปตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยเอาเบื้องต้นก่อนนะจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้นะแต่เบื้องต้นเจอว่าเงินหมุนเวียน100
อืม
ล้านบาทต่อเดือนเป็นอย่างน้อยนะ
ครับ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันออนไลน์โดยมิได้รับอนุญาต แล้วก็นำตัวทั้ง 12 คนนี้ส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่ริมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งปรากฏว่าทั้ง 12 คนก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะฮะแต่มันไม่ใช่ข้อหานี้ข้อหาเดียวคุณผู้ชมคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยการกระทำความผิดฐานเป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยเป็นความผิดมูลฐานของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินด้วย
โอ
ซึ่งเนี้ยโท้ษหนักเลยนะยึดทรงยึดทรัพย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่หยุดแค่นี้ก็ต้องขยายผลเพื่อดำเนินคดีต่อว่าแล้วเงินที่ได้เนี่ยมันไปถึงใครบ้างเอาไปฟอกที่ไหนมีใครเกี่ยวข้องอีกบ้างก็ต้องสาวมาให้หมดเลยครับ
อืม อืม แล้วเขายึดหมดจริงๆนะ
ใช่นะฮะ